สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะ วิดีโอนี้มาถักเสื้อจิ๋วกันค่ะ ซึ่งจะเป็นเสื้อคอกลมนะคะ อันนี้ก็จะเอาไว้ใส่ตุ๊กตาค่ะ เพื่อนๆอาจจะเอาไปปรับปรุงก็ได้นะคะ อันนี้เราแก้ไขแล้วหลังจากที่เราถักแบบนี้มานะคะ ถักจากด้านล่างขึ้นด้านบน และหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือสวมติดไปเลยนะคะนะคราวนี้เราก็ทำการแก้ไขใหม่โดยการทำแบบ ถักจากคอลงมาเป็นปลายเสื้อนะคะอ่ะโอเคมาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่เราถักก็ใช้เข็มเบอร์ 3/0 นะคะ แล้วก็เตรียมเส้นไหมต่างสีไว้ด้วยนะคะ หรือใครสะดวกใช้ marker ก็ได้นะคะ ตัวเข็มกลัดงองูแบบนี้นะคะ เราก็มีขายในแอปส้มนะคะ ชื่อร้าน i.knitting นะคะ ซึ่ง ใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็มีสินค้าอื่นอยู่ด้วยนะ ก็อุดหนุนกันได้นะคะ เอาล่ะเราจะใช้เส้นไหมพรมขนาด 4 พายนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้สีครีม ในตัวแรกที่ทำจะปล่อยปลายไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวปมเราจะเริ่มจากการทำโซ่นะคะ ปมตัวนี้ เราจะไม่ดึงนะคะ เราจะทำไว้หลวมๆหน่อยนะ อันนี้เราจะนับเป็น1นะคะ แล้วก็2 3 4 5เราจะทำทั้งหมด21โซ่นะคะ เมื่อครบ21โซ่เราจะหันด้านเปียออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข็มไปที่โซ่หลวมนะคะ จากนั้น ดึงโซ่ตัวหลวมนี้นะคะ ลอดห่วงออกมาเลยนะคะ แล้วก็ดึงรูดปลายให้แน่นนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะนำเส้นไหมต่างสีนะคะ เอามาเตรียมไว้แล้วก็ ขึ้นชิ้นงานนี้นะคะ1โซ่ค่ะ แล้วก็ ขั้นเส้นไหมไว้นะคะ จากนั้นก็แทงลงไปที่หลักถัดไปนะคะ ให้เลือก2เส้นนะคะ แบบนี้นะด้านล่างจะเหลือเพียงแค่เส้นเดียวแบบนี้นะคะนะหลักนี้ก็ถัก single crochet ไปค่ะ แล้วก็หลักถัดไปนะคะ เราก็จะเลือก2เส้นเหมือนกัน นี่นะคะ2เส้นหรือว่า2บาร์แบบนี้นะคะ ทำ single crochet และเราจะทำ single crochet โดยรอบทั้งหมดนี้จะได้20 single crochet นะคะ เมื่อถักครบ20แล้วนะคะ เราจะข้ามหลักตรงนี้ไปนะคะ ให้มาถัก single crochet ที่หลักแรกที่มีเส้น mark อยู่นะคะ เราก็เอาเส้นที่ mark ไว้ขั้นกลับมาค่ะ ข้ามเส้นโยงมานะคะ แล้วก็เริ่มแถว จะเป็นแถวที่2นะคะ โดยเราจะถัก2 single crochet ไปก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักที่1เลยนะคะ single crochet จากนั้นเราจะถัก V และ4 single crochet และ V และ2 single crochet ค่ะ ตามลำดับเลยนะคะ แล้วก็จะทำซ้ำเซตนี้ไปอีก1ครั้งนะคะ รวมทั้งหมดก็จะได้24หลักนะคะ เริ่มกันที่ถัดมาเราจะถัก V นะคะ ลงในหลักถัดไป 4 single crochet ค่ะ V ค่ะ หลักถัดไป 2 single crochet ค่ะ ต่อไปจะทำซ้ำเซตนี้อีก1ครั้งนะคะ แถวที่ 3 เราจะถัก single crochet V 8 single crochet V และ single crochet ค่ะ จากนั้นก็จะทำซ้ำเซตนี้อีก 1 ครั้งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 28 หลักค่ะ เราจะนำเส้นไหมคั่นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มแถวที่ 3 ได้เลยค่ะ ก็คือ single crochet นะคะ 1 ครั้ง V ค่ะ 8 single crochet ค่ะ V ค่ะ Single crochet 1ครั้งค่ะ ต่อไปจะเป็นแถวที่ 4 ค่ะ เราจะถัก2 single crochet 2 V 6 single crochet 2 V และ2 single crochet จากนั้นก็จะทำซ้ำเซตนี้อีก1ครั้งนะคะ ทั้งหมดก็จะได้ 36 หลักค่ะ เริ่มกันที่เอาเส้นไหมมาคั่นก่อนนะคะ แล้วก็ถัก2 single crochet ค่ะ V ตัวที่1นะคะ V ตัวที่2ค่ะ ต่อไป6 single crochet 2V ค่ะ 2 single crochet ค่ะ โอเค จากนี้ก็ทำซ้ำเซตนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ แถวที่5เราจะถัก3 single crochet 2V 8 single crochet 2V และ3 single crochet ค่ะ จากนั้นก็จะทำซ้ำเซตนี้อีก1ครั้งนะคะ ทั้งหมดจะได้44หลักค่ะ เริ่มกันที่3 single crochet ค่ะ 2V ค่ะ และ8 single crochet ค่ะ ต่อไป 2V ค่ะ 3 single crochet ค่ะ จากนั้นทำซ้ำเซตนี้อีก1ครั้งค่ะ แถวที่ 6 5 single crochet ทำ6โซ่ แล้วก็ข้าม 12 หลัก และถัก 10 single crochet และ 6 โซ่ ข้าม 12 หลัก และถัก 5 single crochet ค่ะ เริ่มจาก 5 single crochet ค่ะ 6 โซ่ค่ะ ข้าม 12 หลักค่ะ หลักที่ 13 ตรงนี้เราจะทำการเริ่มนับ 1 นะคะ แล้วก็ถักไปในจำนวน 10 single crochet ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นขึ้น6โซ่ค่ะ ข้าม12หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วเราจะถัก5 single crochet ที่เหลือนะคะ 1 2 3 4 5ในรอบที่7นี้นะคะ จะเริ่มถัก1 single crochet โดยรอบนะคะ ทั้งหมดจะได้32หลักค่ะ แล้วก็ความสูงของตัวช่วงลำตัวตรงนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าทุกคนอยากจะถักให้สูงเท่าไหร่นะคะ อย่างต้นแบบตัวนี้นะ จะถักทั้งหมดนะคะ จากแถวที่7 8 9 10 11 12 13 นะ เนี่ยก็ประมาณนี้ค่ะ เอาล่ะ เราก็เริ่มถักกันโดยรอบเลยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ถักมาครบความสูงตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็คือแถวที่ 13 คราวนี้แถวที่ 14 เราจะทำอย่างนี้นะคะ เพื่อทำการปิดนะ เราจะถักเส้นหลังของหลักถัดไปนี้นะคะ 1 ครั้งนะคะ ทำ C นะคะ แล้วก็ตัดเส้นไหมออกนะ อันนี้ก็ค้างห่วงไว้ก่อนนะคะ นี่ตัดเส้นไหมไว้แล้วนะ คราวนี้ตัวนี้นะคะ เราจะใช้เข็มสอยเนี่ย ไป เข้าที่กึ่งกลางหลักถัดไปนะคะ เนี่ยจากด้าน หลังนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอามาสอดกับห่วงตัวนี้นะคะ แล้ว เราก็จะดึงไปแบบนี้นะคะ นะปิดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะ สอดเข็มสอยนะคะ เข้าที่ด้านข้างของหลักถัดไปนะคะ ทะลุออกไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาสอยเก็บด้านในนะคะ นะก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็สอยขึ้นไปยาว ตามแนวเลยก็ได้ค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ